และขอเสียงดังๆนะคะ นี่คือ Ready Sparkling พลังสวยซ่าพลัง Ready ถึง Lady ค่ะ สวยซ่าจริงๆ สวัสดีนะคะ สวัสดีหลิงหลิง แล้วก็สวัสดีน้องออมด้วยนะคะ
สดชื่น มีกำลังใจทำงานทุกวันเลย คือเวลาแบบเราออกกองใช่ไหมคะ เจอแดดร้อนๆ หรือว่า outdoor เนี่ย ก็จะได้กินแหละ ให้เรา boost boost energy สดชื่น
อ่าช่วงช่วงเรายมอ่ะเนาะ
ใช่ ส่วนมากก็จะเป็นช่วงบ่ายๆใช่
อ่าช่วงเรายมอ่าแล้วน้องออมล่ะคะ ได้เห็น ที วี ซี แล้วเป็นยังไงบ้าง
เอ่อก็ภูมิใจค่ะภูมิใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Ready นะคะ แล้วก็ดีใจที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จัก Ready มากขึ้นนะคะ เครื่องดื่มที่ดื่มแล้วสดชื่นมีพลังงานที่จะดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ